คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำ checkbox สามแบบด้วยกันค่ะ โดยวิธีที่หนึ่งนะคะเราจะเปลี่ยน font กันค่ะ โดยที่ถ้าเราใส่เป็นตัวอักษรตัวหนึ่งก็จะได้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเนาะ ถ้าเราใส่ตัวอักษรอีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็นเครื่องหมาย X นะคะ วิธีที่สองนะคะเราใช้เครื่องมือ developer กันค่ะ สร้างกล่องแบบนี้ให้สามารถติ๊กแล้วก็ untick แบบนี้ได้นะคะ วิธีที่สามนะคะใช้เป็น conditional formating ค่ะ ตั้งค่ากันอย่างอันนี้นะคะ ตั้งค่าไว้ว่าถ้าเป็นค่าที่น้อยกว่าศูนย์เนาะ จะได้เป็นเครื่องหมายกากบาทนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมากกว่าศูนย์ก็จะได้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้ font ที่ชื่อว่า Wingdings สอง กันค่ะ ง่ายมากนะคะ ให้เราแค่คลุมตรงส่วนที่เราต้องการจะทำให้มันเป็น checkbox แบบนั้นเนาะ แล้วก็เข้าไปตรงหน้า Home Tab นะคะ แล้วก็เลือก font ค่ะ font Wingdings นะคะ W I N G D I N G S นะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย จะมี Wingdings หลายอันเลยนะคะ แต่ให้เราเลือกอันที่มีเลขสองค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ ทริคนะคะ คือเราต้องจำให้ได้ค่ะว่าตัวอักษร P ใหญ่นะคะ จะทำให้เป็นเครื่องหมายถูกค่ะ ถ้าเป็นตัว O ใหญ่จะได้เป็นตัวกากบาทหรือว่าตัวผิดนั่นเองนะคะ ให้กด Shift นะคะ เรากดตัว P ได้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่จะได้เป็นติ๊กถูกนะคะ Shift กด P ได้เป็นติ๊กถูก Shift กด O นะคะ จะได้เป็นตัวกากบาทค่ะ แค่นี้เองนะคะสำหรับทริคการทำ checkbox แบบที่หนึ่งค่ะ วิธีที่สองนะคะ จะใช้เป็นเครื่องมือ developer ค่ะ โดยเราจะขึ้นมาตรงแท็บ developer ข้างบนตรงนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีเครื่องมือตรงนี้นะคะ ก็สามารถเรียกมันขึ้นมาง่ายมากค่ะ ให้เรากดคลิกขวานะคะ เราไปตรงคำว่า customize the ribbon นะคะ แล้วเราก็มาดูตรงด้านขวามือตรงนี้ จะต้องมีติ๊กบล็อกตรงหน้า developer ตรงนี้นะคะ คลิกโอเคค่ะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้ตรงนี้แล้วนะคะ ให้เราเข้าไปตรง developer นะคะ แล้วก็มาตรง insert ตรงนี้ค่ะ นี่จะมี checkbox ที่เป็นรูปกล่องแล้วมีติ๊กถูกตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถวาด checkbox ของเราได้เลย ถ้าเราจะใส่ตรงนี้เราก็มาขีดตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวอักษรข้างในเราสามารถ edit แล้วก็ใส่ที่เราต้องการจะเป็นคำพูดของเราได้ตามต้องการเลยนะคะ สมมตินี้เราใส่เป็นรู้ไปเรื่อยนะคะ นี่ แล้วเราก็จะได้ checkbox ที่สามารถติ๊กได้แล้วค่ะ ถ้าเราต้องการจะเลื่อนจัดเซลล์นะคะ ถ้าเราเลื่อนแบบนี้เห็นไหมเอ่ย นี่มันจะเลื่อนไม่ได้นะคะ ให้เราคลิกขวาก่อนนะคะ จนเป็นกล่องแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะถึงสามารถเลื่อนได้นะคะ แล้วก็ถึงจะสามารถ edit text ข้างในได้นะคะ เรานะคะ ถ้าต้องการให้ทั้งแถวนี้เป็นตัว checkbox แบบนี้เนาะ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งกด insert แล้วก็วาดใหม่ทีละอันนะคะ เราสามารถคลิกไปตรงเซลล์นั้นนะคะ แล้วก็ลากเซลล์ลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะได้เป็นตัว checkbox ที่สามารถติ๊กเข้าติ๊กออกแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีที่สามก็คือ conditional formating ค่ะ คือเราจะตั้งค่ากัน ให้เรานะคะ เหมือนเดิมเลย คลุมตรงช่องที่เราต้องการจะตั้งค่านะคะ ขึ้นไปตรง Home tab ค่ะ แล้วก็มาตรง conditional formating ทีนี้เราก็จะมาดูตรง highlight cell rules กันค่ะ แล้วเราก็มากดตรง more rules นะคะ เราจะเลือกตรง format all cell based on their value เนาะนี่ตรง format style นะคะ ตรงนี้เราจะมาเลือกตรง icon set กันค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือก icon set ได้ตามต้องการเลย แต่อันนี้เราต้องการเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกกับเครื่องหมายกากบาท เราก็จะมาเลือกตัวนี้กันนะคะ แล้วเราก็สามารถตั้งค่าของเราได้เลยค่ะ อันนี้เราจะเลือกเป็น number แล้วกันเนาะ มันจะได้คิดง่ายๆค่ะ อย่างนี้เราจะตั้งเป็นศูนย์นะคะ ก็คือถ้ามากกว่าศูนย์นะคะ จะได้เป็นติ๊กถูกเนาะ ถ้าเมื่อไหร่นะคะ มันน้อยกว่าศูนย์นะคะ มันก็จะได้เป็นเครื่องหมายกากบาทนั่นเองค่ะ กดโอเคได้เลย แล้วมาลองดูนะคะ นี่ใส่เป็นเลขห้านะคะ ก็จะเป็นเครื่องหมายถูก ถ้าเกิดติดลบนะคะ นี่มันก็จะเป็น x แล้วค่ะ ถ้าเรานะคะไม่ต้องการให้โชว์เลขนี้เนาะ เพราะบางทีเราต้องการแค่จะให้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกกับเครื่องหมายกากบาทนะคะ ให้เรานะคะกลับไปตรง conditional formating ใหม่นะคะ แล้วก็มาตรง manage rule ค่ะ โดยที่ rule ของเราคืออันนี้เนาะ เราก็กดไปตรง edit rules ได้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็จะเลือกเป็นติ๊กตรงนี้ค่ะ เป็น show icon only นะคะ กดโอเค แล้วกดโอเคอีกรอบนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่เลขมันจะไม่ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเราพิมพ์เลขอะไรนะคะ มันก็จะเป็นแค่เครื่องหมายติ๊กถูกกับเครื่องหมายกากบาทเท่านั้นเองค่ะ เราก็สามารถจัดหน้าให้อยู่ตรงกลางได้เลยเหมือนกันนะคะ แค่นี้เองนะคะสำหรับ สาม วิธีในการทำ text box ลองไปดูกันนะคะเพื่อนๆ